สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เราพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นมีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นในด้านหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าการทำงานอย่างเต็มที่ภาระหนัก ตลอดช่วงที่ผ่านมาถ้านับกันจริงๆก็ตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ว่าจะคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านรวมไปถึงอาสาสมัครกู้ภัยอาสาสมัครในแต่ละพื้นที่อสมในแต่ละพื้นที่ทำงานหนักและณวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขที่สูงขึ้นนั้นทำให้เราเห็นว่าตอนนี้สถานการณ์ของบุคลากรนั้นอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วครับ ก่อนหน้านี้นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติโฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านเคยออกมาระบุว่าสถานการณ์ในขณะนี้ สิ่งที่จำเป็นคือการป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์นั้นอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วจากจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยหนักที่เพิ่มมากขึ้น แม้แต่ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานระบุว่าโรงพยาบาลบุษราคัมก็ยังรับไม่ไหวจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ที่มีอยู่อย่างจำกัดนั้นไม่เพียงพอกับตัวเลขของผู้ป่วยที่มีเพิ่มขึ้นอย่างผู้ป่วยอาการหนักที่มีประมาณ สามพัน รายต่อวัน ทั้งนี้โฆษกกระทรวงสาธารณสุขท่านยังยอมรับด้วยนะครับว่าสถานการณ์ในขณะนี้ถือว่าถึงจุดสูงสุดที่บุคลากรทางการแพทย์นั้นจะรับได้แล้วสะท้อนให้เห็นได้จากอัตราการเสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น ทีนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำงานหนักเช่นเดียวกันนี่คือคุณอัญวุฒิโพอัมภัยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูครับได้เปิดเผยถึงการทำงานในสถานการณ์ที่ณวันนี้ตัวเลขผู้ป่วยสูงขึ้นตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยคุณอัญวุฒิบอกว่าสถานการณ์ถือว่าอยู่ในขั้นรุนแรงในหนึ่งวันทีมกู้ภัยของร่วมกตัญญูจะได้รับแจ้งให้ไปเก็บร่างของผู้เสียชีวิตที่ได้รับการยืนยันจากการตรวจโรคแล้วเนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วจะตกอยู่ที่วันละประมาณสิบห้าราย ส่วนการรับส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลเฉลี่ยอยู่ที่หกสิบรายต่อวันบางครั้งมีความจำเป็นต้องนำรถบรรทุกขนาดใหญ่ไปรับผู้ป่วยโดยเฉพาะในคลัสเตอร์ที่พบว่าเป็นกลุ่มก้อนที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อมาก อย่างเช่นโรงงานก็เคยเจอมามากที่สุดในสามร้อยคนต่อวันและก็ได้มีการเพิ่มจำนวนรถรับส่งผู้ป่วยเป็นสิบห้าคันรวมไปถึงนำรถบรรทุกขนาดใหญ่มารับส่งผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มคลัสเตอร์ต่างๆโดยเฉพาะสถานประกอบการหรือว่าโรงงานด้วย คุณอัญวุฒิยังบอกด้วยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยถือว่าต้องทำงานอย่างหนักต้องเพิ่มเวลาการทำงานเฉลี่ยต่อวันเนี่ยมากขึ้นสี่ชั่วโมงเนื่องจากว่าการเข้าไปปฏิบัติภารกิจไม่ว่าจะเป็นการเก็บร่างของผู้เสียชีวิตการส่งต่อผู้ที่พบว่าติดเชื้อทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นขั้นเป็นตอนโดยเฉพาะกรณีของผู้เสียชีวิตทุกอย่างต้องทำอย่างระมัดระวังจึงใช้เวลาในการทำงานเพิ่มมากขึ้นด้วย ในกรณีที่จำนวนผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นนั้นคุณอัญวุฒิระบุว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกคนยังมีกำลังใจที่ดีและพร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แต่ก็อยากฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยว่าอยากให้ระมัดระวังตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ครับ
ณ ปัจจุบันเนี้ยในผลัดกลางวันเนี่ยปกติเราจะเข้าเป็นแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับผลัดกลางวันนะครับแต่ตอนนี้คือ ผลัดกลางวันเนี่ยเก็บศพโค้ชซีคือตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม ทุกวันแทบทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยอยากให้คนไทยทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดอย่าได้เป็นเหยื่ออย่าได้เป็นคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อเพื่อลดภาระของคุณหมอคุณพยาบาลที่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่เพิ่มไม่เพิ่มยอดจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นให้ให้ทำให้ให้พวกเราเอ่อมี มีเหมือนกับต้องใช้ทีมโค้ชซีเพราะไปแต่ละครั้งเนี่ยณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเราเข้าไปบ้านในชุมชนเนี้ยเข้าไปแล้ว ต้องเข้าไปซ้ำอีก บ้าน
นอกจากนี้แล้วนะครับคุณอัญวุฒิยังฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่ายังพบว่ามีผู้ป่วยบางรายเนี่ยมีการปกปิดข้อมูลก็ขอความร่วมมือไม่ปกปิดข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ